สวิตเซอร์แลนด์ครั้งแรก ว้าว สวยมาก ที่เห็นนั้นคือไม่ใช่ ซี จี หรืออะไรนะคะ ภูเขาน้ำแข็งจริงๆนะ คาซาคาซาคาซาลาลาลาทำทำไม ตึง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 พักช็อกโกแลต อร่อยมาก บุญตูด เจ็ดหมื่น บาทของชิป แล้วแกดูวิวที่แกกินกับข้าว สวิตเซอร์แลนด์ สุดยอดเทอมเลิศ 안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมาอยู่กับเบสในช่องของ BESTIE Story และตอนนี้เราอยู่กันที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์แก และนี่คือ อี พี สอง นะคะ ของการมาเที่ยวยุโรปครั้งแรกของเบสนะ สภาพจะหย่มย่มใหญ่ยานิดนึง เพราะว่าต่อจาก อี พี หนึ่ง คือเราย้ายกันมาจากที่เยอรมันเนาะ ตอนนี้ก็คือถึงที่สวิสแล้ว แล้วก็ถึงโรงแรมของเราในวันนี้แล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในเขตที่เขาเรียกว่ากินเดอร์วาลนะ เห็นบอกว่ามันเป็นจุด point ที่แบบสวยมากๆ แล้วก็เป็นแหล่งนักท่องเที่ยวแหละ คนที่เกิดมาเที่ยวสวิตกันก็จะมาต้องมาที่นี่นะคะ ทุกคน เบสไม่รู้จะอธิบายเป็นคำพูดยังไงอ่ะ มันมันสวยมากๆจริงๆ ที่เห็นนั้นคือไม่ใช่ ซี จี หรืออะไรนะคะ ภูเขาน้ำแข็งจริงๆนะ ความสวยงามของที่พงที่พัก อยากจะบอกว่ามันแบบมัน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 โคตรสวย มันไม่รู้จะพูดเป็นคำพูดออกมายังไง คือตาที่เห็นอยากจะเอาให้ทุกคนได้เห็นเหมือนกันผ่านจอเหมือนกันนะ แต่คือของจริงแม่งโคตรสวยจริงๆ แต่อากาศตอนนี้ร้อนนิดนึงนะคะ ไม่เหมาะกับการใส่ padding เลย ซึ่งอีกแป๊บนึงจะต้องไปเช็คอินอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็เอาสัมภาระไปเก็บ แล้วก็ไปกินอาหารเย็นกัน แล้วเดี๋ยวอีกประมาณ สองสาม วันนี้เราจะลุยเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์กันแบบจุๆช่ำๆนะคะ ไปกันเลยค่ะทุกคน และนี่คือโรงแรมที่เราจะพักที่นี่อีกคืนนะคะทุกคนที่สวิตเซอร์แลนด์ น่ารักมากเลยทุกคน ความสวิสอะมันก็จะมีอะไรที่แบบ เก๋ๆน่ารักแบบนี้เดี๋ยวเรามาซื้อของตรงนี้เหมือนจะเป็นขาย souvenir นะ อันนี้คือล็อบบี้โรงแรมเรานะคะทุกคน อันนี้คือส่วนของ restaurant โรงแรมนะคะ แล้วก็นี่คือจะเป็นส่วนของบาร์นะ แล้วก็จะมีนักเปียโนนักดนตรีมาเล่นอยู่ตรงนี้ด้วยทุกคน ทุกคนและนี่คือวิวจากห้องพักค่ะ Oh my god สวยมาก จริง ทำไมตรงนี้มันสวยมากขนาดนี้อ่ะ โหอันนี้ใหญ่มาก สวยมากเลยค่ะ เย้โอ้ยมันไม่เหมือนมันมันไม่เหมือน
บอกแล้วว่ามัน
มันเหมือนภาพวาดอะเออโคตรสวย ห้องน้ำก็คือ Amazing ใหญ่มาก โอ้โห มีทั้ง shower แล้วก็มีทั้ง โอ้ ขอโทษนะใหญ่มาก เลิศเลิศเลิศเถอะรอด สวิตเซอร์แลนด์ยืนหนึ่ง
ห้องพัก type ที่เบสมาก็จะมีความแบบวิวสวย เอยห้องใหญ่นิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าอยาก save งบหน่อย แล้วก็เป็นห้อง standard ก็จะเป็นอีก type หนึ่งนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกัน
แล้วก็มีโซนพักผ่อนตรงนี้ด้วย แล้วก็จะมีวิว สวยงามอยู่ตรงนี้ จะมีในส่วนของ toilet ตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีในส่วนของ bathroom ตรงนี้ และนี่ก็คือบริเวณสระว่ายน้ำของโรงแรมนะคะทุกคน ชีเลิศ แล้วก็จะมีมุมภูเขาด้านนอกด้วย แล้วก็โรงแรมนี้มี private แบบว่าสปาด้วยนะคะ
ที่เห็นว่าที่พักสวยอาหารเลิศสถานที่ท่องเที่ยวปังแบบเนี้ยเบสมาผ่านทัวร์ของ Quality Express นะคะ ก็ไปติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียของทาง Quality Express ได้เลย คือเขามีจัดโปรโมชั่นไม่ว่าจะเป็นฝั่งยุโรปเองก็ตามหรือว่าเอเชียเองอะเขาก็ทำทัวร์เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าใครแบบอยากไปเที่ยวแบบไม่คิดเยอะมีคนทำให้ทุกอย่าง แล้วก็มีไกด์ประจำถิ่นให้ด้วยอะไรเงี้ยเบสแนะนำของ Quality Express เลยค่ะ เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เบสมาผ่านทัวร์แล้วก็แฮปปี้มากๆ
โอ้ โอ้ ว้าว
โบว์ลิ่งโบราณและมีที่โรงแรมงงมาก เดี๋ยวลองลองเล่นกัน
อุ้ยหนัก อันนี้หนัก อันนี้หนัก อุ้ยว่าหนัก หนักมาก หนักมากคุณพี่ค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนักหนักหนัก เว้ย วันที่ สอง กับประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เมื่อวานคือเราถึงก็คือพาทุกคนน่ะดูบรรยากาศรอบๆ แล้วก็รอบที่พักเนาะซะส่วนมาก แต่วันนี้เราจะไปแบบทัวร์กันแล้วก็คือเที่ยวนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ station ตรงกรินเดอร์วาลนะ plan ของเราคือกำลังจะขึ้นไปที่ยอดเขาจุงฟาวนั่นเองนะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง spot แล้วก็เป็นหนึ่ง location ที่เป็นแบบ landmark มากๆ ถ้าเกิดว่าใครมาเนี่ยสวิตก็คือต้องมาที่นี่นะคะ เพราะว่ามันสวยมากๆจริงๆ ก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันดูว่าความสวยงามของเมืองสวิตเซอร์แลนด์เป็นยังไงบ้าง อันนี้คืออย่างที่บอกเนาะครั้งแรกของเบสคือตื่นเต้นมากๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ train station นะคะ พี่ไกด์เขาบอกว่าถ้าเราขึ้นเนี่ยเราจะต้องขึ้นฝั่งนี้เท่านั้นเนาะฝั่งนี้ถ้าเกิดว่าไปขึ้นฝั่งนู้นเนี่ยมันจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่แบบไปที่อื่น something นะคะที่เขาบอก เหมือนจะเป็นกิจกรรมของชาวสวิตเซอร์แลนด์นะคะ คือเล่นสกี อยากจะบอกว่าที่นี่คือแบบว่าสะอาดมากนะทุกคนน้ำดื่มก็คือสามารถดื่มได้จากก๊อกเลยนะ แต่เราอาจจะยังไม่ชินเนาะเพราะว่าเราน้ำมันดื่มไม่ได้ รถมาแล้ว มีแผนที่ให้บนรถไฟด้วยนะคะ จะไปไหนก็มาเบิ่งซอมเบิ่งอยู่เด้อกันเด้อ ถึงแล้ว ยอดเขาจุงฟาวเนี่ยเป็นยอดเขาที่มีชื่อเสียงนะคะทุกคนอยู่ในเทือกเขาเอลป์ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ตั้งอยู่ในรัฐแบร์นและวาเลนะคะโดยความสูงอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด เมตรเลยหรือว่า หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบสอง ฟุตจากเหนือระดับน้ำทะเลนะทุกคนซึ่งถือว่าเป็นยอดเขาที่มีชื่อเสียงใครมาสวิตเซอร์แลนด์ก็คือต้องมาที่นี่นะคะแล้วก็เวลามาเนี่ยมันก็จะมีวิธีการมาเช่นขึ้น cable car บ้างหรือว่ารถไฟเมื่อกี้เราที่เรามากันซึ่งเบสก็มาทางรถไฟก็จะเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างง่ายที่สุดณตอนนี้นะคะเรากำลังไปที่ lounge นะคะแล้วก็เขาบอกว่าถ้าใครจะไปที่ยอดเขาเนี่ยต้องขึ้นผ่านรถไฟเท่านั้นวิธีการเดินทางมีทางเดียวนะคะเพราะว่ายอดเขามันค่อนข้างที่จะสูงเขาบอกว่าเป็น Top of Europe ด้วยก็คือสูงที่สุดในยุโรปเลยตอนนี้เรากำลังจะไปรอที่ lounge เพราะว่าทางทัวร์เนี่ยเขาก็จัดให้เรามาแบบ Exclusive ทุกคนเป็น วี ไอ พี มากก็คือว่าแบบ ขึ้น lounge ปกติขึ้นไม่ได้ต้องขึ้นแบบคนมีตังค์ feel นี้นะคะ Lounge วี ไอ พี นี้นะทุกคนที่เบสพาเห็นบรรยากาศนะคะก็ special มากๆเนาะมันจะได้ service ทั้งเรื่องของการบริการกอนโดล่าที่ special ก็คือว่าไม่ได้ไปนั่งกับใครเป็นคณะของเราได้กลุ่มของเราได้ครอบครัวของเราได้นะคะหรือว่าแม้กระทั่งมีแชมเปญให้นะแล้วก็มีพวกขนม snack อะไรเงี้ยของขึ้นชื่อของที่จุงฟาวเนี่ยตลอดทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็มีการดูแลมีไกด์นำทางมีอะไรเงี้ยที่ซึ่งมันพิเศษนะคะจะอยู่ที่สองท่าน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะก็คือตกคนละ เจ็ดหมื่น เนาะเบสมองว่ามันเป็นประสบการณ์แหละถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสก็ลองมาทำอะไรแบบนี้มาใช้ชีวิตแบบนี้นะคะที่สวิตเซอร์แลนด์กันดูได้สักครั้งหนึ่งถ้าแบบเออมีโอกาสมานะก็ราคาสูงหน่อยแต่เบสเชื่อว่า service ที่เขาให้มันก็น่าจะคุ้มค่าต่อสิ่งที่เราจะได้รับไปประสบการณ์ที่เราจะได้รับนะคะเดี๋ยวเรารอขึ้นกระเช้ากันแล้วก็ใช้เวลาจากตรงเนี้ยไปถึงข้างบนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะคะเขาก็จะมีออกซิเจนกระป๋องอะไรเงี้ยไว้ให้ด้วยเผื่อกรณีถ้าเกิดว่าเราออกซิเจนต่ำตอนที่เราอยู่บนยอดเขานะไปดูประสบการณ์ที่คิดว่าน่าจะเป็นครั้งแรกครั้งเดียวแล้วก็ <laughs> maybe ครั้งสุดท้ายในชีวิตหรือเปล่าไม่รู้นะคะไปกันเลยค่ะ เอาล่ะเอาล่ะเรากำลังจะไปขึ้นสิ่งที่เรียกว่า วี ไอ พี Gondola นะคะทุกคน เย้ บุญตูดมากอ๋อลืมบอกอีกอันนึงว่า วี ไอ พี เนี้ยมันจะได้อาหารด้วยตอนที่เราขึ้นไปข้างบนนะคะก็เลยโอเคเข้าใจแหละว่าทำไมราคามันถึงแพงเพราะว่ามีไกด์ด้วยอาหารแชมปงแชมเปญอะไรอีกอันนี้คือกอนโดล่าธรรมดานะคะแต่ว่าเราจะ special นั้น วี ไอ พี ของเรามาแล้วค่ะต้องรีบเดินขึ้นเลยนี่ไงเขาจะ stop ให้เราก่อนโอ้ มีแชมเปญให้ด้วย ขึ้นมาแล้วนะคะทุกคนก็สะดวกสบายมากแล้วก็ที่นั่งมันจะหมุนได้แบบนี้เลย บุญตูด เจ็ดหมื่น บาทของชีเบส ถึงยอดแล้วทุกคน ยังไม่เสร็จนะทุกคนเราต้องไปต่อรถไฟกันอีกเพื่อขึ้นไปที่ยอดนะคะ ว้า Amazing มีรถไฟบนภูเขาเธอ ตอนนี้ถึงแค่ประมาณ สองพันสามร้อย กว่าเมตรจากระดับน้ำทะเลนะคะ เราต้องขึ้นไปที่ สามพัน กว่าเลย ถึงที่ยอดเขาแล้วนะคะทุกคน Decoration คือไม่ได้เหมือนอยู่บนยอดเขา เขาสร้างแบบดีมาก เรากำลังจะเดินขึ้นไปอีกนะคะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ Ice Palace นะคะ เป็นจะเป็นปราสาทน้ำแข็งที่เขาบอกนะ ว้าว นี่คือ Ice Palace นะคะ ทุกคนมันเป็นน้ำแข็งหมดเลย คือแบบน้ำแข็งนะ กำแพงน้ำแข็ง แล้วก็พื้นก็น้ำแข็งเหมือนกันนะ หนาวมาก แล้วก็มีแกะสลักรูปปั้นน้ำแข็งอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้ขึ้นมาที่บริเวณของ Ice Bar นะคะทุกคน เลิศมาก แล้วก็เขาบอกว่าที่นี่ถ้าเกิดมาถึงนะคะ ต้องทานชื่อว่า Single Malt นะคะ เพราะว่าผลิตที่นี่บนยอดเขาเลยนะทุกคน งงเหมือนกันผลิตยังไง แต่เขาบอกว่าผลิตที่นี่จริงๆนะ try นะคะทุกคน Single Malt ลองดู อืม นุ่ม รุบไหลลงไปเลย เออ ค่อนข้างนุ่มนะทุกคน เข้าใจแล้วว่าทำไมต้องกินบนนี้ ถึงแล้วนะคะทุกคนยอดเขาที่สูงที่สุด ไม่สิใช้คำว่าเป็น Top of Europe นะคะ นี่นะคะคือบรรยากาศนะ สวยมาก ข้อเสียของอย่างเดียวเลยที่เบสพลาดในครั้งนี้คือลืมเอาแว่นกันแดดมา ถ้ามาอย่างนี้ควรเอาแว่นกันแดดมานะคะ เพราะว่ามันขาวมากแล้วมันทำให้ตาเสียนะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือถึงแล้วค่ะ ยอดเขาจุงฟาว ประเทศสวิตเซอร์แลนด์มาเหยียบแล้วโว้ย
ที่บนจุงฟราวเนี่ยเขามีจุดอื่นๆให้เราได้เยี่ยมชมความสวยงามกันอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Alpine Sensation ที่มีอุโมงค์ความยาวกว่า สองร้อยห้าสิบ เมตร แสดงเรื่องราวของการรถไฟจุงฟราวแล้วก็การพัฒนาของการท่องเที่ยวในเขตเทือกเขาเอลป์แล้วก็ยังจะมีส่วนของ Sphinx Terrace ที่เป็นระเบียงชมวิวแบบสวยมากทุกคนออกไปถ่ายรูปคือแบบ สิบ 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 ให้ปังค่ะ
ไปค่ะ เรามาถึงจุดกินข้าวแล้วนะคะทุกคน โอเค private มีคนอ่อม มีคนอ่อมนะคะ ตรงนั้นมีคนอ่อมค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ห้องอาหารนะคะ บนอายุงฟาวนะคะ หรือว่าถ้าเกิดเรียกแบบอินเตอร์หน่อยก็จะยุงฟายูชนะคะ เราอยู่ในพื้นที่ private นิดนึงด้วยความที่เรามา lounge วี ไอ พี เนาะทุกคน ตอนนี้รออาหารอยู่ น่าจะมาเป็นคอร์สเป็นเซตนะคะ ส่วนตัวก็ว่าหนาวนะ แต่ว่าถ้าเกิดผ่านมรสุมการอยู่ประเทศเกาหลีมาได้ในช่วงลบยี่สิบก็คือ สบายๆอยู่ ยังไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าสั่นมาก เกาหลีคือแบบแข็งกว่านี้จำได้นะคะ แต่ว่าเบนไม่ได้ออกข้างนอกบ่อย มันก็จะมีจุดให้เราได้พักเข้ามาข้างในบ้างมีฮีเตอร์อะไรอย่างเงี้ย แต่เบนรู้สึกอย่างหนึ่งที่ชอบมากคือเขาก็เก่งกันมากๆเนาะ มันคือภูเขาอะที่ต้องเจาะทำถ้ำที่ต้องมา decorate ที่ต้องมาทำอะไรให้มันแบบเป็นเรื่องเป็นราว มี exhibition ด้านในอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีจุดพักจุดนี่นั่นเยอะมากแบบคือรู้เลยว่าเขาใช้งบประมาณมากๆกับการสร้างที่นี่นะคะ คือโอเคอะถ้าเกิดว่าใครมานะสวิตเซอร์แลนด์เบสอยากบอกว่าที่นี่คืออีกหนึ่งที่ที่ต้องมาค่ะพี่สาว Hot chocolate อร่อยมาก อร่อยมากเลยอ่ะ คอร์สแรกเป็นสลัดนะคะ แล้วเราก็สั่งเป็นสเต็กหมูไปนะ อืมอืม อืม ผ่านผ่าน Yeah, enjoy. อืม อร่อย ของหวาน บรรยากาศดี อาหาร ภาพรวมให้ผ่าน เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะ move ไปที่ที่ต่อไปกันดูว่าจะพาทุกคนไปที่ไหนนะคะ
เบนแม่งวางโคตรสวยอ่ะ
ทุกคนเราลงมาจากข้างบนแล้วนะคะ ตอนนี้เรานั่งรถไฟมาแล้วก็มาอยู่กันที่เมืองอินเทอร์ลาเกนส์นะคะ ซึ่งเมืองตรงนี้ก็จะมีแม่น้ำมีทะเลสาบข้ามผ่านไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ฟ้าสวย แม่น้ำสวยแบบสีสวยมากเหมือนฟิลเตอร์ เบล ตรงนี้มันคือแม่น้ำหรือว่าเป็นทะเลสาบนะคะ
อินเทอร์ลาเกนอ่ะมันเป็นเมืองที่มีทะเลสาบอยู่สองฝั่ง แล้วก็มันจะมีแผ่นดินตรงกลาง
Yeah.
ถ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปน่าจะเห็น ก็มีทะเลสาบชื่อทูนส์กับเบรียนทูนมันก็จะเป็นอีกสีหนึ่งเบรียนก็จะเป็นสีหนึ่ง
เออเดี๋ยวลองดูแล้วเขาเออชมเมืองก็สวยแล้วตอนนี้เอาจริงๆบ้านเมืองเขาสะอาดสะอ้านมากนะคะ ไม่มีขยะเลยกลิ่นก็คือไม่มีเลยดีมากเลย เดี๋ยวพาทุกคนเดินรอบเมืองนี้กันอินเทอร์ลาเกนส์ค่ะ สวยมาก อันนี้คือระหว่างที่เราเดินมานะคะ ทุกคนเมืองมันแบบ จัดสรรปันส่วนได้สวยมากจริง ๆ อ่ะ คือในกล้องอ่ะน่าจะบรรยายเป็นของจริงไม่ได้อ่ะ ของจริงมันโคตรสวยเลยสวยมากๆ จริง ๆ ตรงนี้เมืองเขาแบบดู slow life กันจริง ๆ ขี่จักรยานกันรถยนต์มีแต่ว่าก็ไม่ได้แบบใช้กันฉุๆเหมือนกรุงเทพอ่ะเข้าใจปะเออแบบเห็นคุณยงคุณยายมานั่งคุยกันเหมือนชีวิตบั้นปลายของฉันกับเพื่อนสาวอะไรอย่างเงี้ยแกน่ารักอ่ะสวิตเซอร์แลนด์ I love you อ่ะ สวยมาก happy มากสวิตคือต้องมาซ้ำจริงๆ ซ้ำแน่ไว้มากับแม่รอบหน้า และมาช้อปปิ้งกันที่ร้าน Kirchhofer นะคะทุกคนน่าจะเป็นร้านขายนาฬิกาแล้วก็เครื่องประดับใดๆ เดี๋ยวเขาไปดูข้างในกัน เอาล่ะ บุญมือบุญข้อมืออุ๊ยแต่ของไอเบลสวยจริง
อันนี้สวยอันนี้สวย
บูการีที่ข้อมือฉัน ลิซ่ามี เราก็มีได้ หรือเปล่า นอกเหนือจากอะไรที่จริงจังอยู่ใน shop นะคะ ก็มี flea market มีขายของกินของใช้ทั่วไป เขาบอกว่ามันจะมีเดือนละหนเอง เรามาจังหวะดีมากก็คือได้เจอกับ flea market พอดีนะคะ เรากำลังมากันที่ Cartier Boutique นะคะทุกคน อยากได้แหวน Cartier อยู่พอดีไม่รู้จะมีหรือเปล่า แล้วก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ ถ้าราคาโอเคก็จะสอยกลับไปเลย ไปดูกันก่อน เอาล่ะ เอาล่ะ สวิสนะคะ ให้อะไรกับคุณคะ คุณเบลคะ
ให้ Cartier
<laughs> ขยันทำงาน ขยันทำงานหาเงินนะคะ ซื้อแหวนคู่ค่ะ งงมาก เอาแล้วนะ พอแล้วนะ เราต้องค่อยๆนะ ต้องค่อยๆเตือนสติกันไม่ใช่ว่าเห็นแล้วก็มึงมึงมึงไม่ได้นะ โอเคทางเราก็ซื้อ Cartier ไปนะคะ เป็นแหวนที่คิดว่าอยากจะซื้ออยากจะได้อยู่แล้วแหละ แต่ก็ไม่คิดว่าจะมาไวกว่าที่คิด ก็ลูกค้าเข้าได้เหมือนเดิมนะคะ เพราะตอนนี้เพิ่งรูดไปเลยมันหมาดๆนะคะ <laughs> ขยันทำงานหาเงินมาก เพราะว่ายังมีภาระหลายๆอย่างที่ต้องดูแลนะจ๊ะ มื้อเย็นนะคะ เรามากินอาหารไทยกันทุกคน แกเลี่ยน เรากำลังจะกินอาหารไทยกันนะคะ เขาบอกว่าร้านนี้ขึ้นชื่อที่สุดในอินเทอร์ลาเกนซีแล้วก็เดี๋ยวไปกินกันว่าเป็นยังไงหิวอาหารไทยที่สุด
เริ่มเลยนะคะ
ส้มตำคือถูกต้องถูกต้อง แล้วก็มีปอเปี๊ยะนะคะ เอาจริงนะทุกคน ทุกคนเหมือนแรงลงตอนนี้ ทีเด็ดสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ อุ้ยกระดูกหมูกระดูกหมู ทุกคนตอนนี้อิ่มแล้ว จะบอกว่าทุกอย่างเหมือนทุกอย่างจัดการกันในเวลาแบบ ยี่สิบ นาที อร่อยมาก อร่อยไหมคะเบล
ไม่ไหวแล้วตอนนี้มัน
ดูปากปากคือเบิร์นกันทั้งหมดเลย
โอ้ยเค็มแต่อร่อย
เลย Day สุดท้ายที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่กันที่นี่นะคะ Grindelwald First นะคะ เป็นจุดที่เขาเรียกว่า Top of Adventure ก็คือเราจะต้องนั่งกระเช้าขึ้นไปเพื่อไปทำกิจกรรมใดๆ Adventure ด้านบน ซึ่งที่สวิตเซอร์แลนด์อ่ะมีกิจกรรมให้เราทำเยอะมากนะ แบบพวก paraglide เลย หรือว่าปีนเขา hiking skiing อะไรเงี้ยมีทุกอย่างเลย ก็ถ้าเกิดว่าใครเป็นสาย Adventure ก็น่าจะชอบเพราะอากาศมันดีแล้วมันก็เย็นสบายด้วย เดี๋ยวเราไปขึ้นกระเช้าเพื่อจะไปทำกิจกรรมข้างบนกัน เขาบอกว่าเป็นกิจกรรมที่ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวมาห้ามพลาด ไปลุย ขึ้นกระเช้าแล้วนะคะ Are you ready? ปัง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  ว้ายไล่กับเครื่องเล่นไล่กับเครื่องเล่น อุ้ยสวยมากทุกคน เห็นวิวไหมคะ มีแสงออกมาจากหลังของฉัน อันนี้คือวิวที่เรากำลังจะขึ้นไปที่ cable car ด้านบนนะคะ ใช้เวลาประมาณยี่สิบกว่านาทีกว่าจะขึ้นไปถึง เราขึ้นมาถึงยอดข้างบนแล้วชื่อว่ายอด First นะคะทุกคนมีอะไรให้เราเล่นบ้างนะ มี First Flyer มี First Trip Walk เหรอ แล้วก็มี First View นะคะ ทำทำไม แต่สวยมากเลยทุกคนสวยมากวู้ฮู้ สวยมาก เรากำลังจะเดินไปที่สิ่งที่เรียกว่า First Flyer นะคะทุกคนอยู่ตรงนู้น ถึงแล้วนะคะ station แรกกับ First Flyer Let's go. Yes.
Three, two, one, blast off.
น้ำตาไหล ลมตีหน้า สนุกมาก นี่ค่ะ อันต่อไปเราจะมากันที่ First Glider นะคะทุกคน เมื่อกี้สนุกมาก ต่อไปคืออันนี้ เย่ ไปเล่นกัน เราไม่รู้ว่าอันนี้ถ่ายได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะทุกคน
เป็น signature ตื้อตื้อตื้อตึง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 โม โม โม
โย่สวิตเซอร์แลนด์มีอะไรคุณเล่นอีกเยอะเลยครับ
ว้าว เรากำลังมากินข้าวกลางวันนะคะทุกคน Hot chocolate first serve ของ drink นะคะ อันนี้คือช็อกโกแลตที่เขา recommend กัน คนท้องถิ่นบอกถ้าซื้อกลับไปสวิสนะ จะดังเรื่องคือนาฬิกากับช็อกโกแลต ก็คือถ้าเกิดว่าใครมาสวิสก็คือซื้อช็อกโกแลตกลับไปได้ไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตแท่งหรือว่าเป็นพวกช็อกโกแลตซองอะไรเงี้ย อันนี้ก็ชงกับนม
อร่อยมากเลยทุกคน หวานไม่มากนะหวานกำลังดีเลย ซองเมื่อกี้นะคะ ไป cap แล้วก็หาซื้อกันได้ ไม่รู้เหมือนกันว่ามีขายที่ไทยไหม แต่ว่าอร่อยมากเลยอ่ะกูต้องซื้อช็อกโกแลตซองกลับบ้านเพราะอยากกินมาก First serve นะคะ appetizer จะเป็นซุปฟักทอง ซุปฟักทองทุกคนรู้ใช่ไหมมันช่วยลดบวมด้วยนะหมดเราแบบผ่าตัดศัลยกรรมมาอะไรมา คนเกาหลีเขาบอกว่ากินซุปฟักทองก็ช่วยให้ความบวมมันลดลง อืม รสชาติดีเลย เย้ มาแล้ว Fish and Chip อันนี้เขาเรียกว่า raclette ใช่ไหมคะ เป็นอาหารประจำชาติของสวิสนะคะ ข้างล่างมันจะเป็นแบบ dirty French fry แล้วแล้วก็ top ด้วยตัวชีสนะทุกคน หากินได้ที่สวิสเท่านั้นนะคะ
So we can put it down.
Yeah.
Then maybe what do you prefer?
อืม อร่อย รสชาติคือกินได้เลย
เป็นปลาทอดกับเฟรนช์ฟราย
อร่อย
เมื่อกี้เรากินข้าวด้านในนะคะ แต่ว่าข้างนอกเนี่ยเขาก็จะมีจุดที่ให้ทานข้าวเหมือนกันแล้วแกดูวิวที่แกกินกับข้าวสวิตเซอร์แลนด์หนึ่งอย่างที่รู้สึกมากๆนะของที่นี่ก็คือว่าคนที่นี่เนี่ยเขาไม่กลัวแดดกันเลยนะคะ แดดแรงมากนะ แต่อากาศก็หนาวมากเหมือนกัน มันคือเป็นหนาวมีลมแล้วก็มีแดดนั่นเองเขาชอบนั่งกินข้าวแบบตากแดดกันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไร แต่เหมือนจะเป็นแบบส่วนมากฝรั่งอะไรเงี้ยก็จะเอออยู่กันแบบนี้นะคะ แต่เราคนไทยก็คือเข้าข้างในเท่านั้นนะ ว้าว สวยงาม โอเค แล้วตรงนี้เรามาอยู่ที่จุดชมวิว First Cliff Walk นะคะ ที่อยู่ในบริเวณใกล้ๆกัน อยู่ติดกับตรงโซน restaurant เลย ถ้าใครมาก็มาตรงนี้ได้ มันจะมีสะพานที่เขาทำมาเพื่อให้เราไปถ่ายรูปตรงนี้นะทุกคน ก็ต้องต่อแถวนิดนึงนะคะ เย้ คาซาคาซาคาซา ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดเท่าไหร่ station ต่อไปนะคะ เราถ่ายรูปอะไรกันเสร็จแล้ว เราจะไป small hiking กันนะคะทุกคน จริงๆ มันสามารถเดินเป็น route แบบยาวๆได้เลยนะ ใช้เวลาประมาณไปกับ สอง ชั่วโมงได้ แต่ว่าเราแบบสั้นๆ เอาไปแบบให้ดูเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มพอนะ เดี๋ยวไปดูกัน นี่นะฮะกำลังจะ start hiking เป็นการ hiking ครั้งแรกของเบสด้วยนะ แล้วก็ hiking ครั้งแรกที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ มันเลิศเนาะปะคือสัตว์ที่เราสามารถเจอได้นะคะ ถ้าเรา hiking ตรงนี้ ไกด์เบสเขาให้เบสยืมแว่นด้วยนะคะทุกคน ต้องขอบคุณไกด์มาก เพราะไม่งั้นตาจะบอด มีคนกำลังพา paraglide อยู่ข้างบนเห็นปะ paragliding อะไรอะมันจะต้องจองก่อนนะของที่นี่นะคะนี่สไลด์โยเดินแล้วเดินแล้วเดิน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 ยับซ้ายขวาไปทุกอย่าหาทำมันลื่น
เรา warp กันมาอีกที่นะคะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เมือง Interlaken แล้วก็กลับมาที่เดิมเมื่อวานนะแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่ Harder Kulm ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นจุด top หรือว่าจุดสูงสุดของที่นี่นะคะแล้วก็เป็นมุมที่จะได้เห็นเอ่อสวิตเซอร์แลนด์เมืองนี้แบบโคตรสวยเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง
Spot สุดท้ายนะคะ เรากำลังเดินทางกันขึ้นไปที่ Harder Kulm นะคะ เป็นที่สุดท้ายละที่จะได้เที่ยวในสวิตเซอร์แลนด์กับ routing นี้นะ เดี๋ยวไปดูกันทุกคน
นี่คือทะเลสาบเบรียนนะคะ แล้วก็ฝั่งนั้นที่เห็นคือทะเลสาบทูนเห็นปะนู่นอยู่นั้น คือมันมาบรรจบกันอยู่ตรงกลางเมือง เราก็เลยได้เห็นน้ำสวยๆแบบเมื่อกี้ มันคือเอ่อทะเลสาบที่มารวมกันสองฝั่งนะคะ สวยมากเลยอะ ฮะ กู <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันที่นี่ด้วยนะคะทุกคน หิวมาก <gasps> สวยมาก โอ้ my god สวยมาก 와, 진짜 예쁘다. เราก็คือเป็นกลุ่ม Exclusive เหมือนเดิมนะคะ ได้ขึ้นมาอยู่บนยอดทาง Quality Express เขาก็จัดให้ แล้วก็เมื่อกี้ถามพี่เพนนะ ที่เขารู้เกี่ยวกับเรื่องของสวิตเซอร์แลนด์เยอะอะไรเงี้ย พื้นที่ถ้าเราเห็นมันจะมีเป็นหย่อมๆ เป็นพื้นที่สีเขียว เป็นบ้านอาศัย เป็นอะไรเบคก็เลยถามว่าทำไมเขาไม่จัดให้สร้างบ้านได้ทั้งหมด เพราะพื้นที่สีเขียวมันเหลือเยอะมาก เขาก็บอกว่าเออเขาห้ามไว้นะคะ เพราะว่าบางทีถ้าเกิดเราสร้างสิ่งก่อสร้างมันอาจจะไปบดบังทัศนียภาพได้ ก็เลยจำกัดว่าพื้นที่ไหนให้ก่อสร้างได้ พื้นที่ไหนไม่สามารถให้ก่อสร้างนะคะ ก็จะประมาณนี้ ลงมาข้างล่างนะคะ เราก็มากินข้าวกันทุกคนมื้อเย็นนะ วิวสวยมาก นี่คือวิวที่เรากินข้าวกันนะคะ สุดยอด Quality Express เทอมเลิศ Appetizer แรกนะคะ Appetizer ก็จะเป็นสลัด
น่ารักอ่ะมันไม่เหมือนมาเป็นถุง
อืมอืมอันนี้อร่อย
อืม
ได้เมนูแล้วนะคะ ข้าวเย็นเนาะของเรา เป็นสเต็กเนื้อนะคะ สเต็ก beef โซะ
มันเป็นไปได้หมดแหละ
จิ้มแจ่วจ้า สปอนไม่ได้เข้าแต่ว่า เสียงเข้าแล้ว
ไม่ได้ตั้งใจไม่หนูไม่ได้ตั้งใจจริง
ขอมายองเนสเลยได้ไหมคะ
ผมไม่สั่ง
น้ำจิ้ม เนื้อนะคะ เรามีน้ำจิ้มหลายแบบมากตอนนี้
คนดังว่ะ ยังโหด ข้าวอร่อยมาก
อืมอืมแซลมอนนิ่มมาก อร่อยมาก
ไหนทำพวกเราอร่อยคะ ถ้าขึ้นมามากินอาหารข้างบนนี้นะคะ อาหารอร่อยมากจริงๆ ทั้งสเต็กก็อร่อยแล้วก็แซลมอนก็เลิศทำถึงมาก
อันนี้คือแบบตอนที่อยู่ที่แหลมเห็นชัดๆนะคะ
โอเค last day ที่สวิตเซอร์แลนด์ของเราก็เสร็จแล้วตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับโรงแรมกันนะคะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราน่าจะต้องเตรียมทุกอย่างแล้วก็กลับกรุงเทพกันแล้วนะ
งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลา ขอบคุณทุกคนมากๆสำหรับคลิปนี้เบลด้วยมิวด้วย แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินซูริกแล้วนะคะกำลังจะเตรียมบินกลับประเทศไทยแล้วคลิปเอ่อตั้งแต่เยอรมันออสเตรีย แล้วก็สวิสน่าจะเป็นอะไรที่จุกๆฉ่ำๆหมดเลยนะ ก็ฝากด้วยนะทั้งช่องเบลนะคะเบลพาร์ทแล้วก็ติดตามเบสในช่อง BESTIE STORY ได้เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวไว้ทริปหน้าจะพาทุกคนไปไหนเที่ยวยังไง หรือว่าไปทำอะไรก็รอติดตามนะคะ วันนี้ขอเดินทางกลับประเทศไทยและคิดถึงอาหารไทยมาก อันยอง